จะ four hands หรือ two hands ก็คือติดใจอะแหละ เลยกลับมานวดที่ BKN นวดเพื่อสุขภาพสาขา สาม ครั้งที่ลำลูกกาครับ เอาจริงฝีมือการนวดของน้องๆที่ร้านนี้คือนวดดีจริงครับทุกคน เข้าร้านมาก็จะได้รับการต้อนรับอย่างดีเลย เมื่อเราพร้อมแล้ว น้องๆก็จะพาขึ้นไปที่ห้องนวด คือที่นี่เขามีบริการนวดหลากหลายรูปแบบมากเลยครับ นวดเท้า นวดตัว นวด oil นวดอโรมา นวดหินร้อน หรือจะนวดฟื้นฟูก็คือมีหมด แล้วใด ๆ คือห้องนวดมีความเป็นส่วนตัว มีห้องน้ำในตัวทุกห้องครับ สถานที่กว้างใหญ่เป็นตึกสองคูหา มีหลายชั้นเลย วันนี้ผมเลือกเป็นการนวดผสมผสานมากๆครับ ทั้งนวด oil แบบร้อนๆอุ่นๆ ช่วยให้ร่างกายเราผ่อนคลายได้ดีที่สุด แล้วตามด้วยนวดอโรมาและการนวดด้วยหินร้อนที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายเราได้ดีมากๆในทุกส่วน คือน้องๆที่ร้านน่ะเห็นเขาตัวเล็กๆแบบนี้แต่น้ำหนักมือเขาดีมากเลยนะครับทุกคน รู้จุดรู้จังหวะในการกดหรือจะปล่อยทิ้งน้ำหนักมือดีจริงๆ นวดดีจนเคลิ้มจะหลับเลยครับ เสร็จแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดได้เลย จะมีน้ำชาอุ่นๆมาให้ดื่มผ่อนคลาย ผมนี่อย่างชอบเลยครับกับที่นี่ BKN นวดเพื่อสุขภาพสาขา สามลำลูกกา อยู่ตรงข้ามโฮมโปรเลยครับ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม มีที่จอดรถสะดวก ซอยข้างๆด้านหลังร้านเลยครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.